สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wee thailand นะวันนี้ <laughs> แม่งเป็นคลิปที่แบบ <laughs> ค่อนข้างน่าอายนิดนึง คือผมไปส่งสาวที่แพลตินัมมานะ <laughs> แล้วตอนนี้แบบ โอ้โหผมโคตรปวดท้องเลย ไม่ได้ปวดท้องธรรมดาเนอะแต่ปวดท้องขี้อีอ่ะแบบ สัตว์ <laughs> ตายตายตายแล้วดูรถยังติดครับ ให้ทรมานมากเลยนะเว้ยโอ้โห คือแบบ แล้วแถวนี้ผมก็ไม่ค่อยชินด้วยไม่ชำนาญเส้นทางเลย ไม่รู้ว่ามันมีปั๊มตรงไหนบ้างนะ ผมอยากให้ทุกคนได้สัมผัส feel การขับขี่แบบ ปวดอึไปด้วยแล้วขับรถไปด้วยนะมันเป็นยังไง <laughs> แล้วมาดูกันว่าผมต้องเจออะไรบ้างนะ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ แม่งใครรู้สึกเหมือนกันบ้างแบบมันเป็นอะไรที่โคตรนรกเลยนะเนี่ยในอย่างตอนนี้มันแบบ โอ้มันจะออกแล้ว ไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีวันได้ทำคอนเทนต์อุบัติอุบัติอุ้ย SLK ป่ะ เท่อะ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์อุบัติแบบนี้นะทุกคน <laughs> โอ้ยกระแทกไม่ได้ <laughs> ปวดท้องอ่ะ ให้ตายเออโอ้ย ทุกคนผมปวดท้องอ่ะ โอ้ยขำเนี่ยทุกคนเส้นนี้มันไม่มีปั๊มน้ำมันเลยอ่ะ คือแบบตอนนี้ผมอดทนอดกลั้นมากเลยนะเนี่ย โอ้ยจุง ดอกเมื่อกี้เชี่ย อ๋อ ดูข้างหน้าดิทุกคน รถแน่นชิบปง ไป ไม่ไหวแล้วผมว่าผมต้องแวะปั๊มแล้วล่ะ โอ้ยแล้วปั๊มก็ ถ้าผมเข้าตรงนั้นแม่งก็กลับรถยากอีก ทำไมพี่ไม่อยู่ฝั่งนี้ ดูดิปั๊มอยู่ขวามือคือตอนนี้ผมอยากจะจอดรถกลางถนนแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำมากเลยนะ โอ้โหทุกคน ทางโล่งแล้ว อ๋อ เขาบอกว่าถ้าปวดอึให้เอาน้ำลายทาท้อง แต่จะทายังไงอะผมใส่หมวกกันน็อกอยู่ <laughs> ผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ยมันเป็นจิตปรุงแต่งอะแบบ มันไม่ช่วยหรอก ใครมี how to ทำยังไงก็ได้ให้หายปวดอึบ้างไหม ตอนนี้ขอหน่อยคอมเมนต์บอกที ไม่ไหวละ ขี้จะแตกละ โอ้ทุกคน โอ้ เฮ้ยทุกคนนี่เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้เฟกนะคือแบบปวดท้องจริงๆปวดมากด้วย โอ้ เอาจริงๆผมเข้างาน9 โมงนะผมไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนี้ด้วยซ้ำนะแต่แบบมันปวดท้องอ่ะ โอ้ยจะบ้าตาย อ่า โอ้ มองอะไรพี่ ไม่เคยเห็นคนปวดขี้เหรอ <laughs> อ้าย5 วิแล้ว5 วิแล้ว ขอบคุณโอ้ยขับมาไฟเขียวพอดี โอ้โห ต้องขอขอบคุณ โอ้โห สุขุมวิทฝั่งขาออกที่รถไม่ค่อยติดนะ อุ้ย นี่มันรถรุ่นอะไรอ่ะ โอ้ ไฟท้ายเป็นรูปหัวใจไม่คุ้นเลย โอเคทุกคนผมถึงที่ทำงานแล้วนะ ขอตัดจบแบบละครไทยเพียงเท่านี้ ผมถือว่าภารกิจผมสำเร็จนะ เพราะว่าเข้าไปอีกหน่อยก็เป็นที่ทำงานผมแล้ว ผมขอตัวไปอึก่อนนะครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมมาจนถึงตอนนี้นะฮะ โอ้ขอตัวไปขี้ก่อน